สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนเลยนะคะ กินข้าวแลงกันแล้วไปน้อเนาะผู้เพิ่นกินข้าวแลง ได้อิหยังน้อค่ะแซ่บบ่ สาวดำมักก็คือป่นปลาทู ป่นปลาทูค่ะผักลวกผักสด ข้าวเหนียวร้อนๆตุ้ยเอาสิโอ้ยแซ่บหลาย คันได้กินจั่งซี้3มื้อน้ำหนักขึ้นบ่มัน5 กิโลพี่น้อง <laughs> เนาะแล้วก็ความมักเนาะแต่ว่านางมักแบบนั้น กินหยังก็บ่ถูกใจคือจั่งกินอันป่นปลาทู น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มป่นปลาทูกับน้ำปลาร้าต้ม ผักลวกผัก ไอ้ยอดแค ยอดผักบุ้ง หัวปี ที่นางมัก แล้วก็อันผักหม ค่ะที่นางมักลวก คันสดก็สิมักกินอันบักเขือ บักเขือลายบักเขือเปราะจั่งซี้จ้ะเนาะค่ะเนาะ แซ่บ <laughs> แม่ย่าไพรีเพิ่นบ่ได้ให้มาหลายงวดแล้ว ก็สิออกพรรษาเพิ่นก็เลยโดดลงมาให้พี่น้อง ของเพิ่นนี่เพิ่นให้ยามใดก็บ่เคยพลาดเด้เนาะแม่ย่าไพรี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พ่อปู่แม่ย่ารู้สึกว่างวดนี้กระตือรือร้นทุกพ่อปู่ทุกแม่ย่าเลย นะคะ คงจะมาให้กันทุกพ่อปู่ทุกแม่ย่าแน่ งวดนี้เพราะว่าจะเป็นงวดสุดท้ายของเข้าในของพรรษาปีนี้ นะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นพ่อปู่388ค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะอ่านไม่ไหวนะคะมันจะเสียเวลานะคะ ถ้าอ่านแล้วจะต้องเสียเวลานะคะ ไม่อยากให้ท่านเสียเวลาเนาะท่านผู้ชม อ่ะ ดูเลยนะคะพ่อปู่คำแสน ปู่คำแสนสิริจันทร์ ก็ขอบอก FC นะคะว่า พ่อปู่388ท่านเปลี่ยน เป็นพ่อปู่คำแสนนะคะ ค่ะ ทำคลิปหวยอยู่นะคะไลฟ์สดอยู่ค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วจะโทรไปนะคะ อันนี้เป็นตาเกี้ยงนะคะคอยดูงวดนี้เราก็จะรู้กันแล้ว ตาเกี้ยงให้มาแล้วหางเดียวนะคะ เอาละวันนี้จะได้ฮู้กันแล้วว่าไผสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิถืกไผสิเข้าทั้งปู่ทั้งย่าเอา ว่ากันเลย เป็นงวดสุดท้ายของเข้าพรรษาปีนี้เนาะ อาจารย์เลขลับค่ะ เบิ่งดูค่ะ แต่ว่าอาจารย์ได้ละ ทั้งอาจารย์ทั้งพ่อปู่ทั้งแม่ย่าเฮานี่ งวดนี้ล่ะสิเป็นงวดที่ดังระเบิดเลย บ่ปู่กับย่าบ่ย่ากับอาจารย์ คำว่าอาจารย์เนี่ยหมายถึงอาจารย์ที่ให้ทั้งนอกมานะ แต่พ่อปู่นี่ก็คือพ่อปู่เฮาฮู้กันอยู่แล้วเนาะกับแม่ย่าเฮา เอาละบัดนี้พ่อปู่กับแม่ย่านี่เป็นจั่งใดเอา อาม่า ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง มักก็จัด ขัดก็ซื้อนะคะ มักก็จัดขัดก็ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยค่ะ โตบักใหญ่บักเอฟเลยพี่น้อง โตบักใหญ่เลย ย่าเขียวอ่อนปู่หนองจอก พิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ซื้อค่ะท่านผู้ชม ก็มาดูต่อไปนะคะของอาจารย์พลค่ะ อาจารย์พลนะคะ อ๋อเพิ่นไล่มา เพิ่นโทรมาเพิ่นไล่มาให้หวยมาตัวนี้ ว่ามาสิเขียนทันบ่ล่ะอีแม่บัดนี้ โอ้เพิ่นให้ เพิ่นไล่มาเพิ่นโทรมาบอกว่าให้หวยมาแล้วที่นี่เนาะ โอ้เพิ่นให้มาให้ด่วนมาเลยตัวนี้ ค่ะเพิ่นให้หวยมาแล้วพี่น้อง เพิ่นนั่งคอยเขียนให้เนาะ อาจารย์แม่อุบล อาจารย์แม่อุบลเนี่ยแคปไปเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เลขอีหยังมาเนี่ยเพิ่น ส่งมาในไลน์แล้วเพิ่นก็โทรมาบอกเนาะ เบิ่งจักหน่อยกันพี่น้อง เพิ่นให้มา964 อ๋อหวย964 9 949 สร้างว่า946 964 949 469 สองตัวมี96 94 64และ90โอ้เพิ่นให้มาจังซี่พี่น้อง เนี่ยก็เพิ่นให้มาเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ จังซี่ค่ะ เอาแคปเอาไว้เลยจ้ะ เขียนบ่ทันแล้วเนาะ คลิปหน้าจะค่อยเขียน อาจารย์สอค่ะ อาจารย์สอนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในตัวเลขในงวดนี้นะคะ สาวนำคิดว่าเป็นงวดสุดท้ายของการรอคอยที่เลขสวนธรรมนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พิจารณาดูเลยนะคะ แม่ย่าบังบดค่ะ แม่ย่าบังบดนะคะ พิจารณาดูค่ะ เราชอบเราก็จัดขัดใจเราก็ซื้อนะคะโอ้ย แนวใดล่ะ ชอบก็จัดขัดใจก็ซื้อเสร็จแล้วว่า เอาใส่นอกบัดนี้ โทรศัพท์น้าไปใส่อีกละ นั่งอยู่ผู้เดียวหาผู้เดียวพี่น้อง ฝนตกหลายก็เลอะเซอะเริ่มเซิมแล้วฝนตกหลายโพดเปียกฝนทุกมื้อนางก็ได้ ฝนตกก็อดออกไปสวนธรรมบ่ได้พี่น้องเพราะว่าสวนธรรมนั่น มันงามงามเพราะว่าไอ้ฝนมันตกทุกมื้อปลูกยังไว้ก็ติดก็งาม นางก็ออกไปเอาหญ้าออกแน่เฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ค่ะคันปล่อยไว้บ่ออกไปก็โอ๊ยมันก็ท่วม ท่วมกล้วยท่วมหยังหมดแล้วพี่น้องหญ้าเนาะค่ะเนาะ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่เราบ่ถือเพิ่นหน่อยบ่ถือหลายงวดงวดนี้เพิ่นอาจสิปังๆก็ได้เด้อ เลขพ่อปู่แม่ย่าเรานะคะท่านชอบชื่นชอบ ตัวไหนท่านแคปไว้เลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นเฉพาะเลขพ่อปู่แม่ย่านะคะเลขของอาจารย์ แต่ละท่าน ก็เคยเข้าทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่อุบลอาจารย์แม่อุบลนะคะ ท่านก็เคยเข้ามาทั้งนั้นนะคะ ขอฝากสูตรสาวดำไว้ด้วยค่ะแคปไว้นะคะชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยค่ะ แต่ถ้าสูตร35ตัวนี่สูตรสาวดำนี่ถ้ามันเข้าทุกงวดนี่ ถ้าลองไม่ทำนี่ต้องมี FC เรียกร้องขอสูตร3ตัวสาวดำหน่อยเลยแหละคอยดู ก็อยากให้มันเข้าท่านผู้ชมแต่ว่า เราก็ไม่รู้มันจะเข้าไหมนะคะ อยากให้เข้าใจจะขาดแหละนะคะ นี่เลขพ่อปู่เจ๊ยกค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะท่านผู้ชมเราไม่ถูกมาหลายงวดเด้อพ่อปู่ FC บ่ถือหลายงวดแล้ว พ่อปู่ศรีสุทโธนั่นบ่เหลือตัวลูกบ่ ให้ลูก เลิกอีหยังลูกก็เลิกบ่ให้ซื้อก็บ่ซื้อ บัดนี้สร้างสวนธรรมก็บ่แล้วอีพ่อเอ้ยแม่ยาย สร้างสวนธรรมก็บ่แล้ว ล้มลุกคลุกคลานอีพ่อเอ้ย ให้ถึงนี่เด้องวดนี้ อันนั่งน่ะบ่ได้ซื้อนำเขาอยู่แล้ว ขอให้ FC ถูก ให้เพิ่นถูกหลายๆเพิ่นถูกหลายๆเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาสร้างสวนธรรมเด้ออีพ่อเอ้ย คันว่าซั่นมันก็บ่เป็นสวนธรรมไปได้แล้วอีพ่อเอ้ย เนาะมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วมันสิ ห้องน้ำก็ท่วมแล้วศาลาก็ซ่อมศาลาก็ท่วมแล้วพี่น้อง ปู่วัดป่าหลวงพ่อวัดป่าให้งวดแรกนะคะ หลวงพ่อวัดป่าให้งวดแรกโปรดพิจารณาดูนะคะ ว่าถูกอกถูกตาต้องใจหรือเปล่านะคะ โปรดพิจารณาดูค่ะ นะคะจะได้ไม่ตกข่าว <laughs> นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบุญกุศล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบุญกุศลของเรานั้นสร้างไว้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับดวงกับบุญที่เราทำไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะถูกหรือไม่ถูกขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับบุญค่ะ ถ้าดวงเราดีดวงเรามาบุญกุศลที่เราทำ ช่วยถูกแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเอาไปบ่ได้ ผู้ใดไปหยิบก็ฮ้อนกับแม่ของเฮา แคปไว้ทุกอันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแคปไว้ทุกอัน แคปไว้ทุกอันนะคะ แล้วก็เลือกดูถ้าว่าท่านชอบตัวไหน ชอบบินใบไหน ชอบเลขใบไหน เก็บไว้ค่ะ แคปไว้ค่ะ ไม่ใช่เก็บไว้ขอโทษที แคปไว้ค่ะ แคปไว้แล้วก็ เราจะได้ซื้อจะได้หาไว้นะคะ ขอให้ FC ของสาวดำทุกคนจงรวยจงรวย รวยรวยถูกหวยงวดนี้นะคะ ให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินจะได้มีเงินแบ่งทำบุญทำกุศลผลบุญนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ขอให้ FC ของสาวดำถูกทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะ FC จ๋าน่าจะแคปหมดทุกคนแล้วเนาะ